ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้ จะได้พูดถึง อุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ข้อที่สี่ คือ การอยู่ในประเทศอันสมควร การอยู่ในประเทศอันสมควรนี้ มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์เรามากอย่างหนึ่ง เราจะได้เห็นแล้วว่า คนบางคน เมื่อเขาอยู่ในสถานที่อันเหมาะสม ในทำเลที่ทำกินอันเหมาะสมอันสมควร เขาย่อมประสบความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านการศึกษาทั้งในด้านความเป็นอยู่ และในด้านอื่นๆเป็นอันมาก แต่ในทางตรงกันข้าม คนบางคนแม้มีสติปัญญาดี มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าหากว่าอยู่ในประเทศอันไม่เหมาะสมอันไม่สมควรแล้ว ก็ย่อมจะหาความสงบสุข หาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ยาก เพราะสถานที่ที่อยู่นั้น ไม่ส่งเสริม การเป็นอยู่ของผู้นั้นให้ดีขึ้น ฉะนั้นการเลือกที่อยู่อันเหมาะสม จึงถือว่า เป็นอุดมมงคลอย่างหนึ่ง ในพระศาสนาของเรา อย่าได้คิดเพียงว่า เราอยู่ที่ใดก็ได้ ใช่ โดยทั่วไปนั้นเราอยู่ได้ แต่การอยู่ในสถานที่บางแห่งอยู่แล้วมันอยู่กับที่ มันไม่เจริญก้าวหน้า มันขัดขวางความก้าวหน้าของชีวิตของเรา ในสถานที่อันนั้นก็ถือว่าไม่เป็นปฏิรูปประเทศ ฉะนั้นคนที่เขาเจริญก้าวหน้าได้มาก เขาได้สถานที่อันเหมาะสม ในการเป็นอยู่ของเขา เขาจึงประสบความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้มาก ฉะนั้นในฐานะที่เราผู้นับถือพระพุทธศาสนา ต้องการมงคลภายใน ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นอุดมมงคลข้อหนึ่ง คือเป็นความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างมากข้อหนึ่ง เราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดว่า คำว่าปฏิรูปประเทศหรือที่แปลว่าประเทศอันสมควรนั้น มีความหมายขนาดไหนอย่างไร คำว่าปฏิรูปประเทศ หมายถึงประเทศหรือถิ่นที่เหมาะสม หรือถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมดี ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่สุขภาพ กายและสุขภาพจิต เป็นถิ่นที่สามารถสร้างความเจริญให้แก่ตนได้มาก โดยเฉพาะเป็นถิ่นที่มีคนดี คนมีความสามารถหรือนักปราชญ์อาศัยอยู่ เป็นถิ่นที่พระพุทธศาสนายังรุ่งเรืองอยู่ เป็นถิ่นที่คน ประพฤติธรรมกันมาก อย่างนี้ ประเทศหรือถิ่นที่เหมาะสมมีสิ่งแวดล้อมดีดังกล่าวมานี้ จัดว่า เป็นปฏิรูปประเทศ ถ้ามาเทียบกับเราในขณะนี้ เราได้ปฏิรูปประเทศแล้วหรือยัง ที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันนั้น มีคนดีไหม มีสิ่งแวดล้อมดีไหม มีสิ่งที่ส่งเสริม สุขภาพกายสุขภาพจิตของเราให้ดีไหม ถ้าหากว่า เราอยู่แล้ว ไม่ได้ส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราให้ดีขึ้น แสดงว่าเราขาดมงคลชีวิตข้อนี้ คือสถานที่อันเหมาะสมกับเรา การอยู่ในปฏิรูปประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่เหมาะสมนั้น ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต เพราะสามารถสร้างความเจริญแก่ชีวิตได้มาก ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ทั้งในด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต แต่ถ้าอยู่ในประเทศหรือถิ่นที่ไม่เหมาะสม ถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมไม่ดี แม้เราจะขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต พยายามทำความดีสักปานใดก็ตาม ก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้ เพราะสิ่งแวดล้อม ในถิ่นที่เราอยู่นั้น ไม่อำนวย เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันแม้กรุงเทพของเรา ซึ่งถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศ ก็มีนักปราชญ์มีพุทธศาสนามีการศึกษา มีระบบดีๆอยู่เยอะ แต่สิ่งแวดล้อมแม้ในกรุงเทพในปัจจุบัน ก็เริ่มเสียไปแล้ว ทั้งรถก็ติดน่าเห็นใจเหลือเกิน ไม่ว่าใคร ก็ลำบาก เพราะเดิมเป็นปฏิรูปประเทศแต่ในปัจจุบันนั้น กรุงเทพกลับไม่เป็นปฏิรูปประเทศ แต่เมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆแล้ว กรุงเทพก็ยังเป็นปฏิรูปประเทศอยู่ในหลายส่วน ส่วนที่ไม่เป็นปฏิรูปประเทศได้ ก็คือ ทำให้เราไกลจากสิ่งแวดล้อมที่ดี จากธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จากอากาศที่บริสุทธิ์ มีความแออัดอยู่มาก เพราะฉะนั้น ปัจจุบัน ทั่วโลกเขาจึงพยายามแก้สิ่งแวดล้อม ไม่ว่ามลภาวะ หรือสิ่งแวดล้อมคน สิ่งแวดล้อม น้ำ สิ่งแวดล้อมอื่นๆให้ดีขึ้น ก็เพื่อสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้ดีขึ้น สิ่งแวดล้อมจึงมีความสำคัญมาก แต่เคยได้กล่าวแล้วว่า บรรดาสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้น สิ่งแวดล้อมคือมิตรสำคัญที่สุด ถ้าได้มิตรดีแล้วก็จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าได้มิตรที่ไม่ดีแล้ว แม้สิ่งแวดล้อมอย่างอื่นจะดี แต่ก็นำชีวิตไปสู่ความล่มจมได้ง่าย ฉะนั้น เราจะต้องรู้จัก คบมิตรที่ดี ในขณะเดียวกัน เราจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมในครอบครัวของเรา ในชีวิตของเราให้ดีให้ถูกสุขลักษณะ ถ้าดูสิ่งแวดล้อมใกล้ๆอย่างตัวเรานี่เอง ที่สิ่งแวดล้อมใกล้มาก เสื้อผ้าของเราสะอาดเรียบร้อยไหม หรือที่อยู่อาศัยของเรา เรียบร้อยไม่สกปรกไม่รกรุงรังไหม บริเวณบ้านบริเวณที่ทำงาน หรือ ผู้คนในครอบครัว ในที่ทำงาน มีความเรียบร้อยไหม ถ้าหากว่ามีความเรียบร้อยดีมากสิ่งแวดล้อมดีมากสุขภาพจิตของเราก็สูงขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าหากว่า สิ่งเหล่านี้เป็นพิษต่อจิตใจของเราต่อสุขภาพ แล้วในที่สุด ชีวิตของเราจะตกต่ำไปด้วยเพราะสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ดีได้เลย ในมงคลข้อนี้ท่านกล่าวถึงให้เราหาสถานที่ที่เหมาะสม ในการที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เราจะเห็นได้ว่าคนบางคนนะเขาเกิดในสิ่งที่แวดล้อมไม่ดี เช่นเกิดในต่างจังหวัด ที่ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลการศึกษา ห่างไกลนักปราชญ์ห่างไกลพระพุทธศาสนา เขาก็มาอาศัยอยู่ในแหล่งที่มีความเจริญเขาก็พบความเจริญได้ อย่างเดี๋ยวนี้มีชาวชนบทอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงหรือในเมืองใหญ่ๆกันมาก ก็เพราะเขาต้องการ อาชีพที่ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเพราะถ้าอยู่อย่างนั้นชีวิตก็จะตกอับและลำบากมากยิ่งขึ้น จำเป็นที่มนุษย์เราจะต้องปรับปรุงตัวเอง ขยับขยายตัวเองเพื่อได้สิ่งแวดล้อมที่ดี โดยเฉพาะได้สถานที่อยู่ที่ดีที่เป็นปฏิรูปประเทศ เพราะได้สิ่งที่ดีสถานที่อยู่ที่ดีแล้ว ก็จะเกิดความรุ่งเรืองขึ้น หรือแม้แต่ในกรุงเทพเอง ซึ่งถือกันว่าเป็นปฏิรูปประเทศอย่างหนึ่งแต่ในบางบ้านบางถิ่น บางหมู่บ้าน ไม่เป็นปฏิรูปประเทศเลย แม้อยู่ในกรุงเทพ เพราะสิ่งแวดล้อมนั้นหนวกหูวุ่นวาย มีอันธพาล หาคนดีไม่ได้ หาความสงบสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้จะอยู่ในใจกลางกรุง ถ้าหากว่า มีสิ่งแวดล้อมไม่ดีเลยก็ถือว่าไม่เป็นปฏิรูปประเทศ สิ่งที่เป็นปฏิรูปประเทศนั้นแม้จะอยู่ในต่างจังหวัด แต่ถ้าหากสิ่งแวดล้อมดี มีนักปราชญ์มีคนดี มีธรรมชาติดี เราก็เจริญรุ่งเรืองได้ ฉะนั้นตามหลักพระพุทธศาสนาวิธีหาสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้น ที่เรียกว่าปฏิรูปประเทศนั้นท่านหมายถึง ลักษณะของ ประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมดีอยู่4ประการ คือ1ที่อยู่สบาย ที่อยู่สบาย 2ที่เรียกว่า ข้อหนึ่งนั้น อุตุขออาวาสสัปปายะที่อยู่สบาย ที่สองปุคคลสัปปายะบุคคลสบาย สามอาหารสัปปายะอาหารสบาย สี่ธรรมสัปปายะธรรมะสบาย ข้อที่หนึ่ง ที่อยู่สบาย ที่อยู่สบายนั่นคือเช่นไร ก็ได้แก่สถานถิ่นที่ มีภูมิศาสตร์ดีน่าอยู่ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป มีภัยธรรมชาติมีภัยต่างๆน้อย เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำมาหากิน การอยู่อาศัย ในประเทศ เช่นนี้มีการศึกษาเล่าเรียนมีการประพฤติธรรม คือสถานที่ที่ มีคนดีอยู่ มีสิ่งแวดล้อมดีอยู่ อย่างนี้ถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศ ประการที่สอง มีบุคคลที่เหมาะสมอยู่ คือเป็นสิ่งที่มีคนดีอยู่มีนักปราชญ์มีผู้ประพฤติธรรมมีกัลยาณมิตร ไม่มีนักเลงอันธพาลไม่มีผู้ร้ายชุกชุม คนส่วนใหญ่ในถิ่นนั้นเป็นคนมีศีลมีธรรม ใฝ่หาความเจริญก้าวหน้าเป็นสัตบุรุษ หมายความว่าคนในถิ่นนั้นมีคนดี ถ้าเราเลือกได้สถานที่ ดีแล้วต้องหาสถานที่ที่มีคนดีด้วย ประการที่สาม อาหารสัปปายะ อาหารสบาย หมายถึงที่อยู่นั้น มีอาหารกินอยู่อุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย ไม่ลำบาก ในการแสวงหาอาหารไม่เป็นประเทศที่กันดารแห้งแล้งแร้นแค้น และข้อนี้ถ้าเทียบดูแล้วประเทศไทยของเรานี้ พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ เรามีมากกว่าประเทศอื่นๆมากทีเดียว ไม่ว่าในต่างจังหวัดหรือในเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยนี้จัดเป็นปฏิรูปประเทศได้มากทีเดียว เพราะพระพุทธศาสนานี่ยังเจริญอยู่มีคนดีอยู่มากมีคนมีศีลมีธรรมอยู่มาก แล้วก็ ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาวจนเกินไป ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่มีมาก เรานี่ชื่อว่าเกิดในประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศแล้ว ถือว่าดีแล้ว ถ้าผู้ใดเคยไปต่างประเทศ เราจะพบว่า ในบางประเทศนั้นหรือในหลายประเทศในโลกนี้ อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์ มีความสะดวกสบายเหมือนประเทศไทยนั้นยาก เช่นบางประเทศนี้ พอ เลยเวลา อาหารของเขาแล้วไม่มีอาหารกินแล้วค่ำแล้ว 2 ทุ่มแล้วหาไม่ได้แล้วอาหารเนี่ย เมืองเราเนี่ยกินได้ตลอดรุ่งเลยโต้รุ่งเลย บางเมืองนี่ผลไม้นี่เดินไปทั้งเมืองก็มีแต่กล้วยกับส้มเท่านั้นเอง เดินไปทั้ง คิงเมืองคิงเมืองมีแต่กล้วยกับส้ม หรืออาจจะมีผลไม้อย่างอื่นบ้าง แต่ของเรานี่นับชื่อผลไม้ไม่ถ้วนนะ มีมากทีเดียว เรานี่เกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นปฏิรูปประเทศก็ถือว่าเรามีบุญนะในข้อนี้ พูดถึงอากาศ อาหารพูดถึงอาหาร เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์แต่ว่าในเมืองไทยของเราก็เช่นกัน แม้จะอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่บางถิ่นนี้ก็ยังมีความแล้นแค้นยังมีความลำบากอยู่ ในบางหมู่บ้านในบางจังหวัด ถ้าเราไปอยู่เพื่อจะสร้างความเจริญขึ้นในที่นั้น บางทีกว่าเราจะประสบความเจริญก็แก่เฒ่าไปเสียแล้ว หรือไม่ประสบความเจริญเอาเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกถิ่นที่อยู่อันเหมาะ โดยเฉพาะในข้อที่3นี้คือมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่แห้งแล้งกันดาร ประการที่4ซึ่งค่อนข้างสำคัญก็คือ มีธรรมะสบาย หมายถึงว่าในถิ่นนั้นมีการปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ มีพระภิกษุ หรือฆราวาสผู้รู้ธรรมเป็นบัณฑิต สามารถให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมเป็นอย่างดี หรือถิ่นที่พระพุทธศาสนาแผ่ไปถึง คนในถิ่นนั้นสามารถให้ทานรักษาศีลฟังธรรม เจริญภาวนากันเป็นนิจ อันนี้ประเทศไทยของเรานี้ เรามี ทุกถิ่นทุกบ้านนะโดยทั่วไป เรามีเว้นไว้แต่บางถิ่น บางถิ่นนี้จะทำทานนี่ก็ลำบากนะวัดก็ไม่มี นะวัดก็ไม่มีแต่เมื่อเราอยู่ในกรุงเทพนี่จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่ก็เหมาะ หรือบางคนอยู่ใกล้วัดก็จริงแต่บางวัดนั้นท่านไม่มีการอบรมสั่งสอนในด้าน สมาธิภาวนา เราก็มาหาวัดที่เหมาะที่สมได้เมื่อเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ย สามารถจะ เดินทางไปวัดอื่นๆหรือสถานที่ประพฤติธรรมอื่นๆได้อย่างที่เรามานี่เราก็มาหา สถานที่ที่เหมาะสมเป็นปฏิรูปประเทศสำหรับการบำเพ็ญความดีของพวกเรา ก็ชื่อว่าเราเดินเข้าหา สถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศ สถานที่ที่มีการประพฤติธรรมมีธรรมะอยู่มีคนประพฤติธรรมอยู่ ผู้ใดได้อาศัยอยู่ในปฏิรูปประเทศ ผู้นั้นย่อมมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้มาก ทั้งในด้านทางโลกทั้งทางธรรม การอยู่ในปฏิรูปประเทศจึงถือว่าเป็นมงคลข้อหนึ่งแต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ใด เกิดและอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม ที่แห้งแล้งกันดาร มีสภาพแวดล้อมไม่ดีการศึกษาไม่ดีมีคนไม่ดีอาศัยอยู่อาหารอากาศไม่ดี แม้คนนั้น จะเป็นคนดี จะเป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรแต่ก็ยังหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ยาก ฉะนั้นทางพุทธศาสนาจึงสอนให้เราเลือกเฟ้น สถานที่ที่เราจะทำตั้งที่ทำมาหากินตั้งที่อยู่อาศัยให้เป็นปฏิรูปประเทศ อีกประการหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่า บุคคลที่ได้สถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเจริญ เพียงแค่นั้นไม่ใช่ว่าได้สถานที่เจริญรุ่งเรืองแล้วเราจะเจริญได้ด้วย ก็หาไม่ได้ เหมือนเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียร ถ้าเราไม่ไปคบคนดี ถ้าเราไม่สร้างความเจริญเราก็เจริญไม่ได้ สถานที่นั้นเหมาะแล้วที่จะสร้างความเจริญแต่ถ้าเราไม่สร้างความเจริญก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนเรามีอาหารถ้าเราไม่กิน อาหารนั้นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา เรามีเงินมีทองแต่เราไม่ใช้ เงินทองนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนชาติของเรา มีทรัพย์สินอยู่มาก มีแหล่ง ทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันทั้งแร่ธาตุอยู่มาก แต่ถ้าเราไม่ขุดมาใช้ สิ่งนั้นก็ไม่มีประโยชน์สำหรับชนชาติไทยของเราแม้เราจะมีสิ่งนั้น เราเกิดในเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองพระพุทธศาสนามีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีหลายอย่างหลายสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่วิ่งเข้าหาไม่เดินเข้าหาเราก็ไม่พบความดี เหมือนอย่างพวกเรา สมมุติว่าถ้าอยู่ที่บ้าน ไม่มีโอกาสที่จะได้ประพฤติธรรม เช่นเรามาที่นี้เราก็มาที่นี้ก็แสดงว่าเราวิ่งเข้าหาสิ่งที่ดีเดินเข้าหาสิ่งที่ดี การเดินเข้าไปหาสิ่ง จักรหรือล้อหมุนชีวิตล้อชีวิตที่นำชีวิตเข้าไปสู่ทางที่ดี มันจะหมุนชีวิตเราเข้าไปแต่ล้อนี้จะหมุนได้เราต้องหมุนเองเหมือนว่ารถ ที่จะวิ่งไปได้เราต้องขับเอง ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ที่จะหมุนเข้าไปสู่ความเจริญได้ เราต้องเป็นคนขับชีวิตของเราเอง ทางพระพุทธศาสนาล้อชีวิต ที่จะหมุนเข้าไปสู่ความเจริญท่านเรียกว่าจักร จักรนั้นมีอยู่สี่ประการ ในสี่ประการนั้นมีปฏิรูปประเทศอยู่ข้อหนึ่งด้วย จักสี่คือทางที่นำชีวิตไปสู่ความเจริญ มีอยู่สี่อย่างนะจัก คือหนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในประเทศอันสมควร นี่อย่างอธิบายมาแล้วเป็นข้อที่หนึ่ง ประการที่สอง สัปปุริสู้ปัสสยะ คบสัตบุรุษคบคนดี สามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ สี่ปุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้มีบุญที่ทำไว้ในชาติปางก่อน ถ้าเรามีจักรทั้งสี่ประการนี้อยู่ในตัวของเราแล้วเนี่ย มันจะประพบความเจริญได้มากทีเดียว คือหนึ่งอยู่ในประเทศอันสมควรแล้วเราเลือกหาประเทศที่เหมาะที่สมแล้ว ประการที่สองเข้าไปคบคนดี คนดีก็คือคนมีศีลธรรมมีความรู้มีความสามารถ ที่จะแนะนำเราให้ก้าวหน้าหรือเป็นตัวอย่างในความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะ แนะนำในหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเพื่อความสิ้นทุกข์ได้ เราก็เข้าไปคบคนเช่นนั้นคำว่าคบในที่นี้ก็คือเข้าไปหา เข้าไปพบ เข้าไปศึกษา กราบไหว้ ปฏิบัติตาม นี้ชื่อว่าเข้าไปคบ เรียกว่า สัปปุริสู้ปัสยะเข้าไปคบสัปบุรุษสัปบุรุษก็คือคนดีคือคนมีศีลธรรม ถ้าเราอยู่ในประเทศที่ดีแล้วไม่เข้าไปคบคนดี ความเจริญจะมีแก่เราก็ไม่ได้ ความเจริญจะมีได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าไปคบคนดีนี่ประการที่สอง ส่วนประการที่สามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนไว้ชอบ คือเมื่อเราคบคนดีแล้วเราก็ต้อง ปฏิบัติตาม ที่คนดีนั้นสอนไว้ อย่างเข้าไปคบสัตบุรุษ หรือพระ หรือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้เราทำตามศีลสมาธิปัญญา เราก็ทำตามศีลสมาธิปัญญาตั้งตนไว้ชอบมีศีลธรรม มีสมาธิมีปัญญา ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป บางคนนั้น ไปคบบัณฑิตก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ปฏิบัติตาม เหมือนคนอยู่ในวัดบางคนเนี่ยนะอยู่ก็อยู่ไปอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้รู้ธรรมะ ไม่ได้เข้าใจธรรมะ เหมือนทัพพีอยู่ในหม้อแกง ทัพพีนั้นแช่อยู่ในหม้อแกงทั้งวันเลยไม่เคยรู้รสแกงเลย คนบางคนก็เหมือนกัน อยู่แม้แต่อยู่ในวัด แม้แต่อยู่ใกล้คนดี หรืออย่างสมัยพระพุทธเจ้า แม้จะเห็นพระพุทธเจ้าแม้จะจับชายจีวรพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามนั้น ก็ไม่ได้รับคุณค่าอันใดเลย เพราะฉะนั้น จะต้องปฏิบัติตาม การปฏิบัติตามนั้น ก็ปฏิบัติตามความสามารถที่เราจะทำได้ อย่างเราปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาหรืออย่างเห็นคนที่เขาร่ำรวยเขาตั้งตัวได้เขาสั่งสอนแนะนำ เราก็ปฏิบัติตามแนวอันนั้น เห็นคนศึกษาเล่าเรียน เราก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งตัวเหมือนอย่างที่เขาได้แนะนำสั่งสอนและประสบความสำเร็จเอาไว้ เราก็เจริญก้าวหน้าได้ ไม่ใช่เพียงเห็นตัวอย่าง ก็ เห็นว่าเขาเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเราไม่ทำตามก็เจริญก้าวหน้าไม่ได้ หรือไม่ทำตามเลย ก็ยิ่งกลับไปสู่ถอยหลังไปสู่ความเสื่อมได้ ส่วนประการที่สี่ปุพเพกตปุญญาตา การเป็นผู้ทำความดีไว้ในชาติปางก่อน ข้อนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดมากข้อหนึ่ง คือบางคนแม้จะอยู่ในประเทศอันสมควร แล้วก็เข้าไปคบคนดีแล้วตั้งใจทำดีแล้วแต่ก็ยังไม่เจริญก้าวหน้าสักทีหนึ่ง เหมือนกับกรรมมันบังอยู่ไม่พบความเจริญก้าวหน้า ขยันก็ขยันทำดีก็ทำดี แต่ก็ยังไม่พบความเจริญก้าวหน้าต้องป่วยไข้เสียบ้างละต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้บ้างละต้องมีอุปสรรคอย่างโน้นอย่างนี้บ้างละ อันนั้นเพราะอะไร เพราะเหตุที่ว่า ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ ไม่มีปุพเพกตปุญญาตา บุญนั้นไม่ได้สั่งสมเอาไว้ คำว่าบุญที่สั่งสมมาในปางก่อนนั้น หมายถึงว่าชาติก่อนเคยสั่งสมบุญเอาไว้ ถ้าเคยสั่งสมบุญไว้เมื่อชาติปางก่อนแล้ว มาอยู่ในชาติปัจจุบันแม้ไม่ขนขวายมาก ก็พบความเจริญก้าวหน้าได้มากเพราะบุญมันหนุนอยู่ หรือคำว่าปางก่อนนั้นหมายถึง หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้ว ปีที่ผ่านมาแล้วเดือนที่ผ่านมาแล้ววันที่ผ่านมาแล้วแม้ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าก่อนแล้วเหมือนกัน อย่างเมื่อตอนเช้าเราทำบุญให้ทานก็ก่อนมาแล้วเหมือนเมื่อกี้นี่เรานั่งสมาธิอันนี้ก็ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าทำบุญไว้ในปางก่อนนี้ ไม่ได้หมายถึงว่า ทำบุญเมื่อชาติปางก่อนอย่างเดียวหากแต่ทำความบุญไว้ก่อน เมื่อผู้ได้ทำความบุญไว้ก่อนทำความดีไว้ก่อนแล้ว เวลาจะสร้างความดีขึ้นในปัจจุบันมันหนุนกัน มันหนุนกัน เมื่อ ความดีที่ทำอยู่ ในปัจจุบัน มันเป็นแรงหนุนอยู่แล้ว เป็นแรงสำคัญอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่เราทำไว้ในชาติปางก่อนก็เป็นแรงส่ง เป็นแรงส่งชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะฉะนั้นการทำความดีเอาไว้ ท่านจึงเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตาแท้ที่จริงเป็นมงคลอีกข้อหนึ่งเหมือนกันซึ่งจะพูดในวันต่อไปจะพูดรายละเอียดถึงปุพเพกตปุญญาตาในวันต่อไปด้วยแต่ในที่นี้ให้มีความเกี่ยวพันกันว่าผู้อยู่ในประเทศอันสมควรนั้นจะต้องคบคนดีแล้วต้องตั้งตัวไว้ชอบแล้วต้องสั่งสมบุญด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เลือกสถานที่อันเหมาะสมในการอยู่ในประเทศสมควร แล้วคบคนดี ตั้งใจทำความดีตามที่ท่านได้สอนไว้โดยเฉพาะตามหลักพระพุทธศาสนานี้ ถ้าทำได้เช่นนี้ชีวิตของเราชื่อว่ามีมงคล ชื่อว่าได้รับมงคลข้อนี้ การอยู่ในประเทศอันสมควร การพูดเรื่องมงคลข้อที่สี่ ในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแล้วจึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่ทุกท่าน ผู้อยู่ในประเทศอันสมควรทุกคนทุกท่านเทอญ